bana hills เมืองฝรั่งเศสบนยอดเขาที่ดานัง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันมากครับ โดยที่นี่จะมีสะพานมือเป็นจุดไฮไลท์ชมวิวสวยๆให้เราได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเต็มอิ่มกับบรรยากาศด้วยกันครับ ที่ bana hills
ถึงดานังแล้วครับทุกคน ตอนแรกเนี่ยเราต้องมาถ่ายรูปกับป้าย Welcome to ดานังเนี่ยครับ
เราได้ทำการจองรถกับกุ๊กไว้นะครับ ตอน สิบโมง แต่เรามาถึงก่อน เก้าโมงครึ่งนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะหาพี่คนขับกันอยู่สักพักหนึ่งเลยครับ แต่โชคดีเนี่ยที่พี่คนขับเขามาถึงก่อนนะครับ เราก็ได้นั่งรถไปบานาฮิลกัน
ตอนนี้เราอยู่สามหรอ เราอยู่สามใช่ไหม ไป เดี๋ยวเราลองหากัน เราเจอกับคนขับรถแล้ว จองมาจากที่ไทยครับ เกือบจะไม่เจอกันอยู่แล้ว พอดีเขามาก่อน เราคิดว่าเขายังไม่มานะ เพราะเรานัดไว้สิบโมง แต่เขามาก่อนแล้ว โอเค ไปบานาฮิลล์กัน มาแล้ว ในกฎหมายการขับรถของเขาก็ค่อนข้างแบบจำกัดนะ ก็จำกัดแค่ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ เราก็จะใช้เวลานานหน่อยในการไปถึงบานาฮิลอ่ะ ถึงบานาฮิลแล้วจะเป็นยังไง โอเค ไปกันเราถึงบานาฮิลล์กันแล้วครับทุกคน
พอเราถึงบานาฮิลส์กันนะครับ ก็จะมีพนักงานนะครับ พาเราไปซื้อตั๋วขึ้น cable car แล้วก็ช่วยเราลากกระเป๋าขึ้นไปครับ
ปกติเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่าให้เราซื้อ cable car แล้วก็ดินเนอร์ไปด้วย แต่วันนี้เขาบอกเขาปิด เพราะเขาจัดเป็นแบบ countdown party ล้านสองดองเนาะ
ใช่
เออ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
ค่อนข้าง
countdown party มันมีอะไรอะไรพวกเนี้ย แต่เราก็คงต้องจองแหละ เพราะเรา
ไม่มีทางเลือกละ
จะต้องเออ เราไม่มีทางเลือกแล้ว เขาเหลือแค่แพ็กเกจเดียว โอเค
มาแล้วเห็นกระเช้าไหม
เฮ้ยเรามาถึงกระเช้าแล้ว
ที่นี่นะครับเขาจะมี cable car อยู่ สาม เส้นทางด้วยกัน โดยเส้นทางที่เราใช้นะครับจะเป็นเส้นทางที่ตรงไปหาโรงแรมโดยตรงนะครับ แต่ก็จะมีอีก สอง เส้นทางที่จะพาไป Golden Beach ครับ แล้วก็พาไปที่สวนดอกไม้ครับ โดยเราคิดว่าเราจะไปฝากกระเป๋ากันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เดินตัวเบาเพื่อไปเที่ยว Golden Beach กัน ถือว่าเราโชคดีนะครับที่เราได้นั่งกระเช้ากันแบบสองคนสบายๆแบบส่วนตัวแบบนี้นะครับ
นี่มันเป็นกระเช้าของเราครับโอ้ยเสียวนะ เสียวนะ เสียวอยู่นะ เอาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ เรามองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนอกจากหมอก เราไม่เห็นวิวเลยทุกคนดูดิ ขึ้นมาตอนแรกยังเห็นวิวอยู่นะ ตอนนี้ไม่เห็นแล้วอะ ผมเริ่มเมาแล้วนะ มันโคลงเคงนิดหน่อยอะ
cable car ที่เราขึ้นไปกันนะครับกับเส้นทางค่อนข้างยาวนะครับ เราก็เริ่มเกิดอาการเมานะครับ ยังไงแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่ากินยาแก้เมามาก่อนก็ดี
ฟ้าเปิดอะน่าจะดีแต่ตอนนี้แบบโอ้โหหมอกเต็มเลยอะดูดิ ดูดิ โอ้นั่งหงอยเลยอะเดี๋ยว น่าจะไปเจอกันข้างบนเลย หนาวแล้วผมแต่งตัวอย่างเงี้ยนะ มีแต่หมอกครับเดี๋ยวผมให้ดู
เราถึงด้านบนกันแล้วครับ อากาศข้างบนเนี่ยหนาวมากและหมอกหนามากครับทุกคน แล้วผมแต่งตัวมาแบบชิลๆเลยครับ ถึงกับขนลุกซู่กันเลยทีเดียว
เราฝากกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ แล้วหนาวมากบอกเลยคือแบบ ตอนที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีความหนาวเลยเนาะเราดูเรายี่สิบเอ็ดองศาขึ้นมาโอ้โหหนาวแล้วก็หมอกหนามาก
หมอก อือฮะ
โอ้โหเนี่ยกลายเป็นแบบเรากลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราออกไปดูกันนะครับ แต่หมอกมันหนามากเลยทุกคนดูดิ โอ้โห เสียดายคือมันสวยมากนะ
ข้างบนเนี่ยสวยมากเลยครับ เป็นเมืองฝรั่งเศส หมอกหนาหน่อยนะครับ วันนี้คนก็จะเยอะเป็นปกติเลยครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันและหาอะไรกินกันก่อนครับ
นี่นะครับ เราก็มาหลบหนาวกินฮอตพอตบุฟเฟ่
ใช่
หัวละ สามแสนห้าหมื่นดอลน่าจะประมาณคนละห้าร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรให้กินบ้าง เดี๋ยวไปดูกันโหคนค่อนข้างเยอะนะ แต่มันหนาวอะคือแบบ เราก็เพิ่งมาเรายังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วบวกกับผมคนยังไม่ได้นอน พูดรู้เรื่องเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรให้กินบ้าง
ที่นี่นะครับก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ผักนะครับ แล้วก็มีเส้นต่างๆนะครับ แล้วมีซูชิ มีของทอด มีขนมหวานนะครับ แล้วก็มีชุดเซตที่เป็นซีฟู้ด แล้วก็หมูมาให้หนึ่งจานนะครับ มื้อนี้เราก็อิ่มอร่อยกันเลยครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จกันเนี่ยฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าช่วงฟ้าเปิดเนี่ยมันสวยมากจริงๆครับ
โอ้ยูทูบชูดเราแรงมากอ่ะ
โกรธอะไรเราหรือเปล่าวะ
แรงมาก ว้าวทุกคนสวยมาก สวยจังเลย story ไอ จี หน่อย เออตอนนี้หมอกเยอะ หวังว่าตอนเช้าเราจะไม่เจอหมอกกัน เพราะเรานอนที่นี่เนาะ ก็จะดีหน่อย เดี๋ยวเราต้องตื่นแต่เช้าเลยฮะ พยายามมาแบบรอบแรกเนาะ รอบแรกๆที่แบบไม่ค่อยมีคนนะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากดูดิ เต็มหมดเลยถ่ายไงก็ติดคนนะตอนนี้ถ่าย story ลงก่อน โอเค เดี๋ยวทุกคนไปดู insert กัน ตอนนี้คนเยอะมาก เราไม่รู้ว่าเราจะได้รูปหรือเปล่า แต่จะพยายามถ่ายนะ เดี๋ยวคอยดูว่าผมจะถ่ายได้ไหม หลังจากที่เราเดินเที่ยวเล่นกันนะครับ เราก็มาซื้อตั๋วแพ็กเกจสำหรับเขาดาววันนี้กันนะครับ โดย หนึ่ง ตั๋วเนี่ยก็จะราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน ดองนะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนครับ ซึ่งจะจัดอยู่ในโดมใส ในเมืองฝรั่งเศสนี้เลยนะครับ
นี้เนาะคือมันก็จะมีแบบ บุฟเฟ่ดินเนอร์กับตัว countdown party เนี่ยจัดอยู่ในโดมตรงนี้เลย สวยเลยนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายให้ดูตอนกลางคืน ว่ามันจะเป็นยังไง
หลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จนะครับ เราก็เข้าห้องพักกันครับ โดยที่เนี่ยเนี่ยจะแบ่งห้องพักนะครับ เป็นเหมือนบ้านฝรั่งเศสแต่ละบ้านนะครับ เราก็จะได้ห้องพักเป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับ โดยห้องพักที่เราจองมานะครับ ก็จะเป็นห้องพักแบบสี่คนนะครับ แต่เราไปเนี่ยกันแค่สองคนนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยจองยากมากครับ ห้องแบบสองคนเนี่ยผมก็หาจองไม่ได้ครับ ก็ได้ห้องสี่คนมาครับ ในราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับผมแต่ถ้าไม่ได้จองช่วงเทศกาลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทต่อคืนครับ
Thank you.
นี่ครับ จะมีสี่เตียง แต่เราอ่ะมีอยู่สองคน เรามีอยู่สองคนแต่เรามีสี่เตียง เราเช่า เราทำแบบ Family นะครับ เนี่ย มาแล้วครับ ได้พักสักที เราถึงที่พักกันแล้วครับ วันนี้เราเริ่มต้นจากสนามบินดอนเมืองมาดานัง แรกคิดว่าจะพลาดกับตัวคนขับรถแล้วแรกนัดเขาไว้สิบโมงเนาะเก้าโมงครึ่งเข้ามาแล้วก็เราก็มาถึงบานาฮิล บานาฮิลเนี่ยมาถึงเนี่ยโอ้โห คือ หมอกหนามาก หนาวมากข้างล่างนี่คือแบบตอนแรกไม่ไม่หนาวเลย ยี่สิบเอ็ด องศากำลังแบบชิลๆเนาะ แต่พอแบบขึ้นมาข้างบนแล้ว โอ้โห หนาวมากแล้วผมเนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ย แต่งตัวแบบเนี้ย
ชิลมาก
เข้ามาแบบชิลๆกางเกงขาสั้น โอ้โหขนนี่ลุกสู้ ต้องถึงกับแบบต้องแกะกระเป๋าใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ แล้วเราก็ไปหาอะไรกินกัน เราไปกินอะไรนะ ไปกินฮอตพอตเนาะ ฮอตพอตบุฟเฟ่
พอ บุฟเฟ่
เออ เป็นบุฟเฟ่ที่เขาให้มาหนึ่งจานเนาะ
บุฟเฟ่ผักค่ะ
เออ มันจะเป็นแบบบุฟเฟ่ผัก บุฟเฟ่ขนม แล้วก็มีซูชิเนาะ มีซูชิ มีพวกเครื่องเส้นน่ะ แต่พวกเนื้อพวกอะไรเนี่ยเขาให้มาจานเดียว เออ ก็รสชาติก็ ก็โอเคนะ เนาะ ก็กินได้กินได้โอเค
กินได้
ก็ ไปเที่ยวกันต่อ มันก็ยังมีหมอกจางๆ แต่อยู่ๆฟ้ามันก็เปิดเฉยเลย แดดก็มา เออ เราก็ได้ถ่ายแบบถ่ายรูปกันแบบสวยๆเลย แล้วเราก็ไปถ่ายกันที่ตัว Golden Bridge เนาะ เดินวนหาตั้งนานเราก็งงเนาะ แล้วเราก็ไปดูแผนที่ แผนที่มันก็ มันก็งงๆอ่ะ คือเรายังไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องต้องไป station ไหนเนาะ ต้องไปนั่ง cable car station ไหน เออ แต่พอแบบ เออ ทำความเข้าใจสักพักหนึ่งก็ ก็เริ่มเข้าใจแล้ว เราก็ไปที่ตัว Golden Bridge ได้ แต่คนเยอะมาก ต้องบอกว่า โอ้โห ทัวร์ไม่รู้จะกี่ทัวร์ที่ลงอ่ะ คือแบบไปนี่เห็นธงไม่รู้จะกี่ธงอ่ะ นำทางนักท่องเที่ยวเดินไปยากมากที่จะได้รูปแบบไม่มีคน โอ้โห แทบจะไม่ แทบจะไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคงไปซ่อมนะ ไปซ่อมแต่เช้า เราว่าเราจะไปนั่งตัว cable car ตั้งแต่ เจ็ดโมงสิบห้า เราก็ไป ไปคนแรกๆอ่ะ คิดว่าน่าจะมีคนแหละ แต่น่าจะน้อย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บตก อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ คือความจริงแล้วอ่ะ ที่เนี่ยเขามีบุฟเฟ่แบบซื้อรวมแพ็กเกจกับตัวตั๋วที่เป็น cable car แล้วนะ แต่ตัวบุฟเฟ่วันเนี้ยเขาปิด เพราะว่ามันตรงกับวันเขาดาว เขาเลยแบบไปขายเป็นแพ็กเกจเขาดาว ซึ่งมันจะมีทั้งบุฟเฟ่แล้วก็มีเขาดาวปาร์ตี้ เออ มันจะเป็นโดมอยู่แถวๆตรงกลางเมือง เหมือนไปแวบๆดูแล้วล่ะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะคือตรงนั้น แต่เห็นแล้วมันก็เออ น่าจะ น่าจะสวยอยู่ตอนกลางคืนก็น่าจะดีอ่ะ เราก็ซื้อแพ็กเกจนี้มาว่าเราก็ไม่รู้เราจะเอาอะไรกิน <laughs> ตอนกลางคืน เออ เดี๋ยวลองดูว่าบุฟเฟ่ที่เนี่ยมัน มันอร่อยแค่ไหน มันน่ากินแค่ไหน แล้วเขาดาวปาร์ตี้เขาจะดีมากแค่ไหน เดี๋ยวคืนนี้ไปดูกันครับ
นี่นะครับ หมู่บ้านฝรั่งเศสตอนกลางคืน ตอนที่ไม่มีคนตอนนี้แบบสวยมาก
หลังห้าโมงเย็นเนี่ยก็จะไม่เห็นนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่ากระเช้าเนี่ยปิดห้าโมง นี่ก็จะเป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่พักที่เมอร์เคียวนะครับ ที่จะได้เห็นวิวตอนที่คนน้อยๆนะครับ
ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูกันครับ นี่นะครับทุกคน เราถึงที่เขาดาว
เราก็มาถึงจุดดินเนอร์กันแล้วนะครับ โดยตั๋วเนี่ยจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนดินเนอร์ เราจะต้องไปกินชั้นสามนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนเคาน์ดาวน์ปาร์ตี้ ซึ่งเราจะใช้ได้เนี่ยตอนสามทุ่มครึ่งนะครับ เราก็ไปหาอะไรกินกันนะครับ มาไว้ที่โต๊ะ ก็มีของกินมากมายเลยครับ ระหว่างที่เรากินกันนะครับ ก็มีคอนเสิร์ตให้เราดูกันแบบสนุกๆเลยครับ นี่ก็เป็นวันแรกนะครับที่มาถึงที่ดานังแล้วก็ตรงมาบานาฮิลส์เลย ต้องบอกว่าบานาฮิลส์เนี่ยสวยมากๆนะครับ เที่ยววันเดียวเนี่ยไม่หมดแน่ๆครับ เดี๋ยวต้องมี อี พี หน้าให้เพื่อนๆได้ชมกันแน่ๆครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเราก็ได้เคาน์ดาวน์ที่บานาฮิลส์กันแบบสนุกสนานนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงและพบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ